ล่นอะไรกันเด็กๆเล่นอะไรกันเล่นถังสีใช่ไหม โอ้น้องเบสกับน้องกัปตัน ก็เต้นกันอยู่ใน กระมังผสมปูนกระบะผสมปูน สำหรับ เสี่ยเฟิร์สก็นั่งดูพ่อซ่อมรถนะครับ เอาไปไม่รู้ได้ขี่หรือเปล่า ฮะ ไม่ได้ขี่เลยมั้งเอาไปจอดตากฝนไม่ได้หยอดน้ำมันไม่ได้อะไรเลย
บ่ได้ขี่
ทีนี้
บ่ได้ขี่
ขับไปโรงเรียนหรือเปล่า
น้องแบ๊กบ่ได้ นอนอยู่ไหม
เออปั่นไปได้ทางลาดยางไปได้
น้องแบ๊กบ่ได้ขี่
ไอ้คนนั้นก็พูดเก่งเหลือเกินน้องไม่ได้ขี่ ร้องเพลงอันนี้ให้หน่อยแล้วนกเขาบินข้ามเขา
วิ่งข้าง
เอ้า
ไก่ลักเป้าเป้าแขนเจ๊ให้มอง
เอ้า
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
อบอบ
อบ
เนาะตัวเมียตีปีก
ปั๊บปั๊บ
ตัวผู้
นั่งนับจุกดุกจุกด
<laughs> จุกูจูจุกจูเออเอาร้องใหม่ ร้องใหม่ นกเขาบินข้ามเขา
กาบกาบกาบ
อ๋อกาบกาบกาบ
อาบน้ำในคลองตา จังเวลูเพราะแม่นกไม่หอย ปู ปลา
ว้า เก่ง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  นกเขาบินข้ามเขาหน่อย
นกเขามันวิ่งข้ามเขา
นกเขาบินข้ามเขา
เขา ตุ้ม
นกเขาบินข้ามเขาหน่อย
นกเขามันวิ่งข้ามเขาได้ นกเป่าเป่าแต่เล่มือ
ไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่ละมอง
แม่เต่า
ดูดิเขาเล่นตากแดดเหงื่อออกมันหมดแล้ว จึง เอาเต้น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 
เขามันวิ่งข้ามเขา ได้ยักเป่า เป่า
แต่แลมอง
แต่ ดูเมีย ปั๊บปั๊บดูเมียทีปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บ
ตัวผู้ขานรับ
จุกดูจุกดู
จุกจูจุกจู
นักเกี่ยว
จบแล้ว ตัวผู้ขานรับจุกจูจุกจู